สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็ได้มาถึงนาแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมของให้ลุงเพชรนะคะ กลับกทมนะคะ ก็จะมาเก็บพริกนะคะ เก็บพริกให้นะคะ ลุงเพชรก่อนนะคะ พอได้ไปใส่ส้มตำนะคะ มะละกอป้าอรก็จะเก็บให้ลุงเพชรนะคะ ตอนนี้ก็เก็บพริกก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี เก็บพริกนะคะ ให้ลุงเพชรก่อน ลุงเพชรจะกลับกทมแล้ว ก็มีนะคะ มีพริกแล้วก็มะละกอนะคะ ก็เป็นบางต้นนะคะ ที่เป็นลูกนะคะ ป้าอรก็จะเก็บให้ลุงเพชรนะคะ เอาไปตำที่กทมนะคะ วันนี้ลุงเพชรก็จะกลับกทมแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรเก็บ เก็บพริกก่อนค่อยไปเก็บมะละกอพริกสดนะคะ เก็บจากสวน ใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะ ใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อย ทำกับข้าวนะคะ ลุงเพชรชอบกินพริกนะคะ ชอบกินเผ็ดด้วยนะคะ หลังจากที่เตรียมของนะคะ เก็บพริกเก็บมะละกอนะคะ ให้ลุงเพชรเรียบร้อยแล้วป้าอรก็จะพาลุงเพชรนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ที่นาลุงพลก่อนนะคะ ก่อนกลับนี่นะคะ ลูกมะลูกพริกนะคะกำลังกำลังใส่ส้มตำอร่อยนะคะ ขณะนี้นะคะ กินกับส้มปลาน้อยก็อร่อยนะคะ ทุกคนสดๆจากสวน ให้ลุงเพชรเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ตำนะคะตำโอ้ดูสิคะคุณ เอฟ ซี ตัวเล็กนะคะ เดินสวนป้าอรนะคะ น้องนำโชคนะคะ เดินเดินชมสวนป้าอรใหญ่เลยอ่ะน้องนำโชคเอ้ยน้องนำโชค ออกมาลูกออกมา ออกมาออกมาออกมาลูก เอาเอาเอาโอ้โห ดูสิคะไปอึนะคะ คุณ เอฟ ซี รู้ความนะคะ คุณ เอฟ ซี เห็นไหมคะ น้องเขามาอึนะคะ มาอึ มาขี้นะคะ คุณ เอฟ ซี โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> น้องนำโชคป้าอรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเตรียมของนะคะ ให้ลุงเพชรเลยนะคะ ลุงเพชรก็จะไปเที่ยวนะคะ ที่นาลุงพลนะคะ ก็จะเลยกลับเลยนะคะ วิ่งรถกลับเลยนะคะ ก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านปู่ผ่องย่าพานะคะ ป้าอรก็เลยต้องเตรียมนะคะ เตรียมพริกนะคะ แล้วก็ มะละกอนะคะ ของฝากให้ลุงเพชร ลุงเพชรไม่เอาอ้อยเหรอ อ้อยลำใหญ่ๆนะตัดไปด้วยสิ ไม่เอาไปกินเหรอ อ้อยอ่ะ อ้อยลำใหญ่นะ ไม่ไม่เอาไปกินเหรอ ก็ขอบคุณนะคะ คุณ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะรีบเก็บนะคะ เก็บพริก นี่นะคะพริก พริกสดๆเก็บจากสวนนะคะ ฮะ กระติบน้อยน่ะ รวมค่าส่งด้วยร้อยห้าสิบบาท แต่แต่กระติบใหญ่น่ะ รวมค่าส่งน่ะสองร้อย กระติบใหญ่รุ่นกลางน่ะสองร้อย รวมค่าส่ง ลุงเพชรถามป้าอรนะคะ มีคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ต้องการกระติบข้าวนะคะป้าอรก็เลยต้องบอกลุงเพชรนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็ขออนุญาตคุณ เอฟ ซี นะคะ เก็บพริกนะคะ ให้ลุงเพชรก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บมะละกอนะคะ นี่นะคะมะละกอป้าอรก็เก็บให้ลุงเพชรเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น เป็นมะละกอเหิมนะคะ เหิม ให้ลุงเพชรเอาไปตำแล้ว ลูกแรกนะคะ ลูกแรกในต้นนะคะ ลุงเพชรจะลงกทมก็พิเศษพิเศษให้ลุงเพชรหน่อยนะคะ อันนี้ก็ลูกเล็กนะคะ สามลูก ป้าอรก็ปิดให้ลุงเพชรเอาไปตำที่กทมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะพริกป้าอรก็เก็บให้นะคะ เก็บให้ลุงเพชรนะคะ ก็จะใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงให้ลุงเพชร เตรียมเอาไปกินที่กทมนะคะ ลุงเพชรชอบกินพริกนะคะ ตำตำมะละกอทีเนี่ยโอ้โหนะคะ ใส่เยอะนะคะ พริกสดๆนะคะ จากสวนนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเตรียมนะคะ เตรียมของให้ลุงเพชรก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ